หนุ่มกรรชัยวอนหยุดด่าเหยื่อสาววัย สิบเจ็ด ให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสิน ไม่จบง่ายๆแน่นอนสำหรับกรณีของสมรักคำสิงห์หลังจากที่อดีตนักมวยชื่อดังได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ล่วงเกินใดๆหญิงสาวเมื่อรู้ว่าเธออายุ สิบเจ็ด ขณะที่สาว สิบเจ็ด บอกว่าตนแค่ไปขอถ่ายรูปแต่สมรักบอกว่าตนกำลังจะเป็นหุ้นส่วนถ้ามีปัญหาใดๆให้มาหาตนและขณะเดียวกันนี้เองเธอก็ยังเล่าอีกว่าช่วงผับเลิกเธอกำลังจะกลับบ้านแต่เพื่อนๆที่มาด้วยกันต่างกลับออกไปกับแฟนก่อนทำให้เธอต้องอยู่คนเดียวไม่รู้จะกลับที่พักยังไงกระทั่งเธอเดินไปหากาดและกาดคนนั้นก็บอกว่าจะไปส่งแต่พอกาดเอารถมาแล้วสมรักก็ขึ้นคร่อมด้านหลังและบอกว่าจะไปส่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่พ่อของสาวอายุ สิบเจ็ด ปีได้ไปออกรายการโหนกระแสเพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมีช่วงหนึ่งหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรในรายการได้พูดประโยคนึงในรายการว่าไม่รู้ว่าตัวผู้หญิงหรือเยาวชนอายุ สิบเจ็ด คนนี้เขาจะหนีเที่ยวหรือแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือโกหกที่บ้านอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายวันนี้มีผู้เสียหายถือว่าเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นอย่าเบลมเหยื่อสุดท้ายเดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินเองแล้วถ้าวันหนึ่งคุณคิดกำลังจะด่าคนว่าผิดแล้วถ้าศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิดจะทำยังไงแล้วถ้าน้องเขามาเห็นแล้วฆ่าตัวตายจะทำยังไงไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตนี้ได้สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็จะพิมพ์ว่าเสียใจด้วยนะวันนี้สิ่งที่คุณด่ากับวันที่เขาไม่อยู่แล้วมันชดเชยกันไม่ได้สิ่งที่จะทำได้วันนี้คือการหยุดพิมพ์ด่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมผมเข้าใจคุณนะผมก็เป็นคนชอบเสือกแต่ต้องเสือกอย่างมีจริยธรรม